สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ ฟิก โดยอาจารย์อับดุลลาตีฟ ตำราเรียง
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสบแด่พี่น้อง ที่รับฟังวิทยุเสียงอิสลามทุกๆท่าน การเรียนศาสนาถือว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับ หุกกลมของมันก็คือฟัรดูอีน ที่เราเรียกกันสมัยก่อนไปเรียนอะไรล่ะ ไปเรียนฟัรดูอีนเนี่ย นั่นคือเรียนเรื่องอะไรพี่น้องเรื่องศาสนา แต่ถ้าเป็นความรู้ทางด้าน ทางโลกเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นฟัรดูกิฟายะห์ พี่น้องเข้าใจไหม คนที่เป็นหมอนี่จำเป็นไหม จำเป็น ถ้าในหมู่เก็มเราใน พื้นที่ไม่มีหมอเลยพี่น้องปรากฏว่า พอเวลาจะคลอดลูกทีทำไง เล่นกันเองเหรอพี่น้องไม่ได้ อันนี้ก็ต้องไปอะไร ไป ใช้ความสามารถของหมอ อ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องฉีดยารักษาต่างๆเนี่ย นะก็ต้องมีหมอเป็นผู้ที่ เชี่ยวชาญในทำการทำการอะไร ทำการดูแล นะรักษาตรงนี้ แต่ว่าถ้าเกิดในหมู่เก็มของเราเนี่ยมีหมอแล้วเนี่ยก็เป็นฟัรดูกิฟายะห์พี่น้อง เพียงพอแล้ว แต่มีหลายคนก็ดีนะ เพราะมันเผื่อไว้บ้างใช่ไหมไม่ใช่มีอยู่คนเดียวป่วยนั่น เป็นอะไรล้มหายตายจากไปก็ยุ่ง เออ ก็ต้องมีหมอมีทนายความมีคนที่ทำสัมมา สัมมาชีพ ในเรื่องของดุนยานี้เป็นฟัรดูกิฟายะห์ แต่ถ้าศาสนาพี่น้อง ฟัรดูอีน ผมยกตัวอย่างเนี่ย ในครอบครัวครอบครัวหนึ่งมีพ่อมีแม่มีลูก แปลว่าถ้าพ่อตื่นละหมาดซุโบฮ์แล้วไม่ได้พ้นกันทั้งบ้าน อายอละหมาดซุโบฮ์แล้วเมียก็ไม่ต้องละหมาดแล้วทำไมอ่ะ ก็พ่อพ่ออะไรนะสามีละหมาดแล้ว ลูกที่โตแล้วด้วยนะอันนี้ลูกโตๆแล้วก็ไม่ต้องละหมาดแล้วพ่ออายอละหมาดแล้วไม่ใช่เพราะไม่ใช่ฟัดดูกิฟายะ นี่ฟัดดูอีนลูกพ่อละหมาดลูกก็ต้องละหมาดเพราะบังคับรายบุคคล เรียนศาสนาก็บังคับรายบุคคลไม่ได้แปลว่าไอ้คนโตพอเรียนศาสนาละหมาดเป็นแล้วไอ้น้องไม่ต้องเรียนแล้วแกไปทำมาหากินอย่างเดียวละมงละหมาดฝากไว้ที่ไอ้บังมันหมด ใช่ไหมไม่ใช่ แสดงว่าตั้งแต่คนโตยังคนเล็กเนี่ยต้องเรียนศาสนาหมดเลย และต้องพูดอีกเรื่องนึงพี่น้องครับ เรื่องของการเรียนกุรอานนี่ก็เป็นฟะดูอีนนะ บางคนบอกอาจารย์ฉันเรียนจบฟะดูอีนแต่กุรอานไม่ได้เรียนงง ไปเข้าใจว่าฟะดูอีนเฉพาะเรื่องอะไร เรื่องของละหมาดอย่างเดียวกุรอานนี่ก็ฟะดูอีน เพราะถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นที่มุสลิมมุสลิมะต้องอ่านกุรอานได้ ผมใช้คำว่าอ่านได้นะไม่ได้แปลว่าแปลได้ แปลไม่ได้ไม่บาปหรอกพี่น้อง แต่ถ้าอ่านไม่ได้เนี่ยเป็นเรื่อง มีมุสลิมที่อ่านกุรอานไม่ได้มีไหมก็ต้องบอกว่ามี เพราะผมคนทำหนังสือเนี่ยพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลาย ปรากฏว่าต้องเขียนคำ ภาษาไทยเป็นคาโรกิ แล้ว ไม่ถูกนะพี่น้องในการที่เราจะเอากุรอานมาเขียนเป็นภาษาคาราโอเกะ บอกก่อนนะ อุลามะนี่ถึงขั้นห้ามเอาไว้ด้วยทำไมรู้ไหม ต้องอ่านออกจากเสียงของฮูรูฟของอาหรับ โดยตรง เพราะอะไรล่ะเพราะป้องกันความเพี้ยนไง ผมยกตัวอย่างเนี่ยเราเขียนสมมติเราเขียนภาษาภาษาเป็นภาษาคาราโอเกะ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบินอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบินอาลามีนคำว่า อาลามีนเนี่ยตัวอีนเนี่ยกับตัวอาลีฟเนี่ย อาลีฟอ่านสระฟัตฮะก็อ่านว่าอา อาลีฟอ่าตัวอีนอ่านสระฟัตฮะก็อ่านว่า อา อ่าไม่เหมือนกันนะเสียงต่างกัน อ่าอากับอา นะเสียงที่ลำคอที่ลึกส่วนลึกสุดก็คืออาลีฟฮัมซะห์นั่นแหละ คำถามว่าเราจะเขียนภาษา คาราโอเกะเนี่ย จะอ่านถูกไหมล่ะมันตัวอีนแล้วมันตัวอาลีฟมันก็อาเหมือนกัน ยิ่งบางตัวนี่ภาษาภาษาไทยอ่านไม่ได้เลยเช่น ตัวกีน กอยรินมักดู กอยรินมักดู จึงมีบางคนอ่านคอยรินมีไหมมีสิเพราะว่าเขาใช้ตัวคอละคัง ก็เลยอ่านว่าคอยรินมักมักดู คอยรินมักดูเรียบร้อยพี่น้องเปลี่ยนภาษาเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนอักษร ถ้าไม่จะเจอไม่ได้เถิดไม่ได้ไม่ได้เกิดจากการเจตนาสุดความสามารถอัลลอฮ์อภัยให้ ฉันสุดแล้วเนี่ยอาจารย์ ลิ้นไก่มันสั้น แต่ถ้าเกิดจากการเจตนาเปลี่ยนอักษรนี่พี่น้องถึงขั้นมุรตัดนะ เพราะกุรอานนี่ ต้อง ต้องรักษา เดิมๆเอาไว้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงพี่น้องไม่มีการเปลี่ยนแปลง เรื่องราวที่เกิดขึ้นในสมัยก่อน อิหม่ามกุรตุบีได้รายงานเอาไว้ มีผู้ชายคนหนึ่งพี่น้องครับ ผู้ชายคนนี้มีความสามารถในการเขียนอักษร ไม่ว่าจะเป็นภาษาไหนก็แล้วแต่เนี่ยเขาเขียนได้สละสาสวยมาก ผู้ชายคนนี้ก็เลยเอาคัมภีร์เนี่ยสามเล่มมาลอก มาเขียน มาเขียนให้สวยเลย เล่มแรกก็ของยะฮูด เอามาเขียน อันที่สองก็ของนอซอรอเอามาเขียนอันที่สามเป็นกุรอานของมุสลิมเอามาเขียน แต่ทั้งสามเล่มเนี่ยผู้ชายคนนี้ทำการเปลี่ยนเติมตัด ย้าย แปลว่าสวยแต่รูปนอกแต่ข้างในเนี่ย หมกเม็ดเอาไว้ เออ ก็นำ ทั้งสามเล่มพี่น้องไปให้แก่ คนที่เป็นนักการศาสนา นะเอาไปให้แก่นักการศาสนาของแต่ละ แต่ละ แต่ละอะไรแต่ละ ความเชื่อนะครับ ยะฮูดพอรับไปก็ดีใจชื่นชมแล้วก็ให้รางวัลเป็นอามิสสินจ้างเขียนกำระเขียนคัมภีร์ของเขาได้สวยเหลือเกิน สมัยก่อนมันไม่มีพิมพ์นะพี่น้องใช้เขียนมือนี่แหละ อันที่สองเขาก็รับไปเหมือนกันเขาก็ให้รางวัลมาอีกเพราะว่ามันสวยเหลือเกินยังไม่มีใครเขียนสวยขนาดนี้ พอเอามาให้คนที่เป็น อาเลมของอิสลามเนี่ยของของมุสลิมเนี่ยเป็นอุลามะเป็นหนึ่งในอุลามะของมุสลิม ปรากฏว่า พอรับมาปั๊บเขาไม่ได้ดูความสวยพี่น้องเขาตรวจดูว่าไอ้เขียนเนี่ยถูกไหมปรากฏว่าเจอ การเปลี่ยนดัดแปลงกุรอาน ก็เลยแจ้งให้เจ้าหน้าที่นักการให้ตำรวจศาสนาเนี่ยมาจับ มาจับพี่น้องเพราะคนคนนี้ไม่ได้เป็นมุสลิมด้วย แต่อยากจะรู้ว่าอันไหนคือของแท้อยากจะดูศึกษา ปรากฏว่า โทษที่คนนี้ได้นี่ก็คือถึงขั้น ประหารชีวิตนะพี่น้องเพราะอะไร เพราะทำการเปลี่ยนแปลงกะลามุลลอฮ์ ปรากฏว่าพอจะถึงการลงโทษเนี่ยผู้ชายคนนี้ก็กล่าวชะฮาดะห์ขึ้นมา รับอิสลาม แล้วก็ให้เหตุผลว่าที่ตัวเองทำแบบนี้เนี่ย ก็อยากจะรู้ว่า ศาสนาไหนที่ดูจากคำสอน อย่างแท้จริงไม่ได้ดูแค่รูปลักษณ์ภายนอก ดังนั้นพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับมุสฮับจะสวยขนาดไหนแต่ถ้าข้างในมันผิดเนี่ยทิ้งอย่างเดียวพี่น้อง ใช้ไม่ได้ถือว่าต้องทำลายทิ้งนะไม่งั้นอันตราย ดังนั้นโรง โรงพิมพ์ ในประเทศอาหรับเนี่ยไม่ใช่ว่าพิมพ์แล้วเขาก็จะมาแจกนะ เขาจะมีการประทับตาคอต่ำว่า กุรอานเล่มนี้เนี่ยได้มีการตรวจสอบจาก ผู้ที่ทำการฮาฟิซกุรอานทั้งเล่มแล้วแล้วก็ตรวจกันหลายรอบไม่ใช่ตรวจรอบเดียวเขาจะ ปั๊มตาไว้เลย เพราะว่าไอ้เครื่องพิมพ์มันก็อาจจะมีการ เพี้ยนได้หรือมันอาจจะมีระบบที่รวนได้ก็เลยต้องตรวจเหมือนกันไม่ใช่อันนี้เขียนเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วมันอาจจะมีพลาดได้แต่นี่พิมพ์เนี่ยมันจะพลาดได้ไหมก็เป็นไปได้ เขาจึงตรวจหมดทุกเล่มพี่น้อง นั้นพี่น้องไปดูกุรอานมุสฮับที่แจกมาจากซาอุดีอาระเบียหรือที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยพอพิจหน้าสุดท้ายมันจะมีรอยที่ถูก ปั๊มอยู่ นะครับปั๊มจากคนที่อ่านจบเล่มมาแล้วนะ ตรวจดูหมดแล้วว่าไม่มีอะไรที่ ที่ที่ผิดเพี้ยนเลย แล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทรงรักษา มุสฮับเล่มนี้พี่น้อง นะรักษากุรอานทั้งสามสิบยุคเอาไว้จนกระทั่งมาถึงยุคปัจจุบันนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขแม้กระทั่งอักษรเดียว พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายนี่คือเรื่องที่ผมนำเรียนก่อนที่จะเข้าอะไร เข้าสู่เนื้อหาสาระ เราคุยกันเรื่องของการเช็ดคุฟนะครับก็อธิบายหลายตอนแล้วแหละ นะ มาถึงเรื่องของ เงื่อนไข ที่นักนิติศาสตร์อิสลามหรือว่านักฟิกฟุกอฮะ เขาเห็นตรงกันมีสามมีสามข้อ ข้อที่หนึ่งก็คือสวมรองเท้าทั้งสองในสภาพที่สะอาดอย่างสมบูรณ์ ยุมฮุดอุลามะบอกว่า คำว่าสวมสวม สวมรองเท้าคุฟเนี่ย นั่นหมายความว่าไอตอนที่สวมเนี่ยต้องมีน้ำละหมาด หรือจะเป็นการอาบน้ำยกฮะดัส ก็ได้ น้ำยกฮะดัส อาบน้ำยกฮะดัสแล้วก็มีน้ำละหมาดอยู่คือน้ำยกตามสุนนะนบีก็มีน้ำละหมาดอยู่แล้ว แล้วก็ใส่คุฟไป รวมถึงตะยามุมด้วย ในกรณีที่ไม่มีน้ำ แล้วก็ใช้ใส่คุฟไป แต่ในมัซฮับชาฟีอีเนี่ยบอกไม่ได้ กรณีที่สมมติว่าเขาตะยามุมแล้วก็สวมคุฟ ที่เขาตะยามุมมีเหตุนะ ไม่มีน้ำ ก็เลยตะยามุมแล้วก็สวมคุฟไฟแปลว่า มีน้ำได้น้ำมีน้ำละหมาดละ จะเรียกน้ำละหมาดไหม อ่าไม่มีฮะดัสเล็กละ จากการตะยามุมแทนแหละ แทนการอาบน้ำละหมาด ปรากฏว่าเดินทางไปสักพักหนึ่งพี่น้อง มีน้ำแล้ว ถามว่าเราจะเช็ดคุฟได้ไหมถ้ามัซฮับชาฟีผมไม่ได้ทำไมอ่ะเพราะว่าเมื่อกี้ เรามีน้ำเรามีฮะดัสเราเรายกฮะดัสเล็กด้วยกับการตะยามุม นั้นต้องเป็นน้ำเท่านั้น เพราะว่าไอ้เช็ดคุฟมันใช้น้ำไง อ่า กลุ่มมัซฮับชาฟีอีได้กล่าวอีก ถ้าปรากฏว่าตะยามุมนั้น เนื่องจาก ไม่มีน้ำ ก็ไม่อนุญาตให้เช็ดหลังจากพบน้ำแล้วที่ฉันบอกเมื่อกี้ไง และที่จำเป็นจะต้องทำเมื่อพบน้ำก็คือถอดรองเท้าคุฟหรือถอดถุงเท้าคุฟออก แล้วก็อาบน้ำละหมาดอย่างสมบูรณ์ กลุ่มมาลิกียะห์บอกต่อว่าประการที่สามคือความสะอาดที่กล่าวมานั้น จะต้องเป็นความสะอาดที่สมบูรณ์โดยให้สวม คุฟ หลังที่มีน้ำละหมาดอย่างสมบูรณ์ แล้วหรือ อาบน้ำกุสแล้ว กุสที่มีน้ำละหมาดในนั้นนะนะ ซึ่งน้ำละหมาดนั้นยังไม่เสีย ปรากฏว่าอาบน้ำละหมาดมาแล้ว พอจะทำการ สวมคุฟปรากฏว่าขอมาอาผายลม แล้วก็ใส่ไปใส่แล้วก็ใส่แหละ ไอ้ช่วงกำลังจะสวมเลยแม่มันมวนท้องจังหวะยกเท้า ปูดขึ้นมาพี่น้องขอมาอัพนะ ลม ลมออกมาจากก้น คำถามว่า เช็ดเช็ดคุฟได้ไหมไม่ได้แล้วเขาไปใส่ตอนที่อะไรเสียน้ำละหมาดไปแล้วไง และถ้าเขามีหะดัษก่อนที่จะล้างเท้าก็ไม่อนุญาต ให้เช็ด นะ เพราะว่าเท้านั้นยังมีหะดัษอยู่ ที่มันอาจ ที่มันโดยที่ ที่มันโดยที่เขายังเป็นผู้มีหะดัษ มันจึงกลาย เป็นว่าเขาเริ่มสวมถุงเท้าโดยที่เขานั้นเป็นผู้มีหะดัษ หะดัษเล็กอ่ะ คือไอตอนที่สวมนี่ต้องมีน้ำละหมาดแล้วยังไม่เสียไงแค่นั้นแหละสรุปง่ายๆ เงื่อนไขตามทัศนะของกลุ่มชาฟีอียะห์และฮานาบิละห์ นั้นจะต้องเป็นความ สะอาดที่สมบูรณ์ขณะที่สวมใส่ คือจำเป็นจะต้องเป็นความสะอาดที่สมบูรณ์ทั้งหมด นะบางส่วนไม่ได้ต้องทั้งหมดก็คือมีน้ำละหมาดครบถ้วนสมบูรณ์ ส่วนกลุ่มฮานาฟียะห์บอกว่าความสะอาดขณะมีหะดัษหลัง สวมรองเท้าคุฟแล้วเนี่ยไม่มีเงื่อนไขว่าจะต้องเป็นความสะอาดที่สมบูรณ์ ที่ต้องการนั้นคือต้อง สมบูรณ์จากความสะอาด ผลมา ผลจากการขัดแย้งกันจะปรากฏออกมาถ้าผู้มีหะดัษล้างเท้าทั้งสอง ของเขาก่อน อ่า ตอนนี้ก็เป็น เป็นเป็นรายละเอียดแต่สรุปให้พี่น้องฟัง นะเอาเป็นความเข้าใจง่ายๆพี่น้องพออ่านหนังสือแล้วบางทีความละเอียดเยอะมากงง <laughs> ทำไงอ่ะ ก็เอาแบบเข้าใจง่ายๆภาษาชาวบ้านก็หมายความว่า ท่านจะต้องมีน้ำละหมาดแล้วก็สวมรองเท้าคุฟแค่นั้นแหละ ถ้าไปเสียน้ำละหมาดแล้วก็ไปสวมรองเท้าคุฟอันนี้เช็ดไม่ได้พี่น้อง นะต้องล้างก็ต้องถอดรองเท้ารองเท้าคุฟแล้วก็ไปล้างก่อน ก็เหมือนอาบน้ำละหมาดปกติทั่วไป ประการที่สี่พี่น้องครับที่เป็นรายละเอียดของมาลิกียะนะเขาบอกว่าผู้ที่เช็ดนั้นจะต้องไม่เอา ไม่เอาความสบายเป็นเป็นเกณฑ์ในการสวมใส่ เช่น คนที่สวมรองเท้าคุฟอันเนื่องมาจากกลัวว่า เห็นหน้าเนี่ย ที่เท้าเนี่ย จะลบเลือน อันนี้สำหรับผู้หญิง นะ แปลว่าปกติก็ไม่ได้มีปัญหาหรอก แต่ว่านี่ที่ใส่เพราะอะไรเดี๋ยวเห็นหน้ามันจะที่เพิ่งทำมาเพิ่ง แหมแพงด้วย เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะอะไร เดี๋ยวมันจะเลือน นะ หรือสวมมันเวลานอนเท่านั้น หรืออันเนื่องจากเขาเป็นคนสำคัญเป็นเจ้าเมือง หรือเพียงแค่อยากจะเช็ดเท้าเท่านั้นหรือกับตัวหรือกลัวตัวกลัวตัวแมลงที่จะกัดต่อยในกรณีต่างเหล่านี้เนี่ยไม่อนุญาตให้เช็ดแต่ถ้าเขาสวมใส่เพราะความร้อนความเย็น นะทางไม่เรียบ อันนี้อนุญาต นะ อันนี้เป็นเรื่องของอะไรเรื่องของความความ สาเหตุในการใส่อันนี้ของมาลิกียะเขานะ แต่ยุมพูดมีปัญหาหรอกจะใส่เพราะอะไร อย่างปกติเราก็เอาถามตัวพวกเราเนี่ยพี่น้องอยู่ดีเราธรรมดาเราใส่ถุงเท้าประจำไหม คนที่ใส่ประจำเนี่ยเขาก็จะใส่ตลอดเลย อาจจะเนื่องมาจากเขาต้องใส่รองเท้าคัชชูอ่ะเป็นไปได้ แต่ถ้าคนถามคนที่ไม่ค่อยใส่ก็ไม่ใส่ไม่ค่อยใส่หรอก นานๆทีพี่น้องมีเขาเรียกว่ามีแล้วนะ มีงานเป็นการเนี่ยก็ถึงจะใส่แต่ว่าใส่ปั๊บเช็ดได้ไหมเช็ดได้ เออ พอใส่ปั๊บมันก็เข้าเงื่อนไขไง ถ้าไม่ได้ใส่ก็เช็ดไม่ได้ก็ต้องล้าง ข้อที่ห้านี่เป็นรายละเอียดนะรายละเอียดที่ปลีกย่อยนะเขาบอกผู้สวมใส่จะต้องไม่สวมใส่แล้วไปทำไปทำชั่ว หรือฝ่าฝืนเช่น เป็นผู้ครองเอียรอมฮัจญ์ หรืออุมเราะห์ โดย ไม่ใช่สวมใส่เพราะความจำเป็น ก็ไม่อนุญาตเช็ดคือยังไงงงไหมเป็นนี้ ผู้ชายเนี่ย ผู้ชาย เวลาที่ครองเอียรอมเนี่ยพี่น้องเขาใส่ผ้าได้แค่สองชิ้น ผ้าอิหรอมผู้ชายเนี่ยมีแค่สองชิ้นดังนั้น จะมาใส่ถุงเท้าหรือใส่คุฟไม่ได้ เอออาจารย์แล้วใส่รองเท้าแตะได้ไหมได้รองเท้าแตะต้องเปิดส้นเปิดปลาย ใส่รองเท้าได้แต่ใส่ถุงเท้าไม่ได้ ดังนั้นคนคนหนึ่งที่ใส่คุฟตอนที่คงอิหรอมจะใช้เช็ดได้ไหม ไม่ได้สิทำไมเช็ดไม่ได้ล่ะอาจารย์ก็เขาใส่ก็เขาห้ามใส่ เป็นการฝ่าฝืนเป็นฝ่าเป็นการฝ่าฝืน ในเรื่องของกฎของการครองอิหรอม อันนี้ของผู้ชายนะผู้หญิงเขาใส่ปกติอยู่แล้ว ผู้หญิงต้องปิดเอารออยู่แล้ว นะก็แต่งตัวปกติผู้หญิงเนี่ย แต่ผู้ชายมันต้องเปิดเท้า หมวกใส่ได้ไหม ไม่ได้ อุมเราะห์เนี่ยพี่น้องครับถ้าทำถ้าของอิหรอมเนี่ยนะ ใครหัวผมน้อยเนี่ยรู้หมดแหละ แม้กระทั่ง อิหมัมที่มัสยิดฮารอมเนี่ยเราก็ไม่เคยเห็นท่าน แบบเขาเรียกว่าไม่ใส่หมวกไม่ใส่ผ้านะ แต่พอช่วงอุมเราะห์ปั๊บนี่เราจะเห็นหมดเลย เออ อันนี้เป็นเรื่องรายละเอียด นั้นอุลามะก็อธิบายว่าถ้ากรณีใส่ในการฝ่าฝืน ก็ไม่อนุญาตให้เช็ด เช่นการใส่ถุงเท้าอ่าใส่คุฟใส่ถุงเท้าในช่วงที่ ของอิหรอมผู้ชาย อันนี้เช็ดไม่ได้เพราะ กฎของการของอิหรอมก็คือห้ามใส่ คุฟอยู่แล้วในสำหรับผู้ชาย นะครับ อ่ะนี่ก็คือเรื่องของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆพี่น้องก็ฟังกัน นะแล้วก็ทำความเข้าใจกันเดี๋ยวมาดู ในเงื่อนไข อื่นๆอีกนะครับที่เป็นรายละเอียดนะ ติดตามไปเรื่อยๆนะครับเรื่องราวของ รายละเอียดปลีกย่อยตรงนี้วันนี้จากลาเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อับดุลลาติฟ ตำราเรียง ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม